มาดูกันชัดๆนะครับว่าประสิทธิภาพในการกรองของเครื่องกรองน้ำกิฟฟรีนว่าจะสุดยอดขนาดไหน อันดับแรกเลยนะครับ น้ำที่เราใช้อุปโภคบริโภคอยู่ทุกวันเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็จะมีสารปนเปื้อน เดี๋ยวเราลองดูนะครับ สีม่วงๆที่เราเห็นเนี่ยเป็นตัวแทนของสารปนเปื้อนหลายๆคนครับ นำน้ำที่เราไม่มั่นใจ หรืออาจจะมีสารปนเปื้อนเนี่ยนะครับ มาบริโภคอุปโภค บางคนใช้หุงข้าวซาวข้าว เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าเมื่อไหร่ที่เราใช้น้ำที่มีสารปนเปื้อนเหล่านี้มาหุงข้าวซาวข้าวจะเกิดอะไรขึ้นครับ ลองดูครับ ค่อยๆ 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 เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นไหมครับ สีม่วงที่เราเห็นนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนสารปนเปื้อนเหล่านี้หายไปไหนครับ หายไปในข้าวแน่นอนครับ เดี๋ยวเราลองดูครับ หลายๆคนเนี่ยล้างข้าวอีกหนึ่งน้ำ ถ้าเรานำน้ำนะครับ ที่มีสารปนเปื้อนที่เราไม่มั่นใจเหล่านี้นะครับ มาหุงข้าวซาวข้าว ยิ่งล้างนะครับ ยิ่งเขาเรียกว่ามันสามารถที่จะดูดเข้าไปในข้าวได้เยอะขึ้น แต่วันนี้ครับ หลายๆท่าน หุงข้าวซาวข้าว หรือหลายๆท่านนะครับ ดื่มกินข้าวเข้าไปนะครับ วันหนึ่งสองสามมื้อนะฮะ ได้รับสารปนเปื้อนเข้าไปในร่างกาย ซึ่งเหล่านี้นะครับ ผมวันนี้ผมมานะครับ เสนอวิธีการนะครับ เพื่อรักษาสุขภาพของท่านแน่นอนครับ ใช้น้ำที่เราไม่มั่นใจเหล่านี้มากรองก่อนครับ ก่อนที่จะนำไปหุงข้าวซาวข้าว ลองดูครับ ผมจะเทน้ำที่มีสารปนเปื้อนเหล่านี้ ลงไปในเครื่องกรองน้ำกิฟฟรีนเลย เพื่อที่จะทดสอบประสิทธิภาพว่าเครื่องกรองน้ำกิฟฟรีนของเราเนี่ยนะครับ สามารถที่จะแยกเอาสารปนเปื้อนเหล่านี้ออกจากน้ำได้จริงหรือเปล่า เรามาลองดูกันครับ เห็นไหมครับ ข้างบนสีม่วงที่เราเห็นเป็นสารปนเปื้อนนะครับ ถูกกรองและก็ถูกแยกออกจากน้ำ น้ำกลับมาสะอาดและใสเหมือนเดิม เยี่ยมไหมครับ เยี่ยมแน่นอนครับ ดังนั้นเมื่อเรานำน้ำที่กรองมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็เอามาหุงข้าวซาวข้าว เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันลองดูนะครับ สองแก้วนี้ ชัดๆครับ ถ้าผมถามว่าท่านจะเลือกทานข้าวจากแก้วไหน หลายๆคนแน่นอนครับ ตอบว่าเลือกทานจากแก้วที่กรองแล้ว เพราะมันใสแล้วก็สะอาด แต่อีกคำถามหนึ่งครับ ง่ายๆเลย ผมถามว่าทุกๆวันเนี่ยนะฮะ เวลาเราออกไปทานข้าวนอกบ้านนะครับ เราเจอแก้วไหน เราทานข้าวแก้วไหนอยู่ จะดีกว่าไหมครับ ถ้าวันนี้ครับ เรามีน้ำสะอาดดื่มที่บ้านนะครับ ในราคาลิตรละแค่หนึ่ง